เหมือนข้อได้เปรียบนะฮะได้ฟังทุกคนมาหมดเลยแล้วก็ชื่อก็เปลี่ยนมาตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายฮะแล้วเมื่อกี้ก็เกือบไม่ได้พูดละ พูด
<laughs> แล้วนี่ไฟไม่เอาเนี่ยไม่มีไฟสองหน้าพี่เลยวันนี้ไม่มีใครตั้งไฟเลยวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ วันนี้อาจารย์หล่อแล้วไงครับ
อะไรนะ
วันนี้อาจารย์หล่อแล้วไงครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนโอเคฮะก็สรุปชื่อผมก็กลายเป็นมิกกี้คาบูติคา
ขอบคุณมาก พี่บูติคาพี่ชอบโอเค
เพราะว่ามันโดนเหลามาตั้งแต่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้
เหรอ
มีทั้งจิวเวลรี่มีทั้งอะไรไปหมดเลย
นี่มาก่อน มาทำอะไรนี้ดิไม่ใช่มันนี่ถ่ายไลฟ์นะให้เห็นพี่โอเคป่ะ
ถ่าย
ถ่ายไลฟ์เห็นพี่
แล้ว
ครับผม
เห็นนี่ไลฟ์พี่
ก็เลยกลายเป็นมิกกี้บูติคา
โอเค
ก็ตรงกับงานผมเพราะว่างานผมคืองานเจียระไนรถ
จีรนัยรถพี่ชอบคำนี้โอเค
ใช่ครับ เพราะว่า
เห็นไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถราคาถูกไม่จำเป็นต้องเป็นรถราคาแพงเสมอไป ถ้าคุณเห็นคุณค่ากับรถของคุณ เราสามารถเจียระไนให้มันอยู่ได้อมตะต่อไป
โอเค
แล้วก็
คนนี้กลับบ้านได้เลยคนนี้ คุ้มมากคนนี้คุ้มมาก
แล้ว
วันนี้คุณได้ราคาแพงเลยเนี่ยเปลี่ยนธุรกิจของคุณเลย
ก็ มีสโลแกนใหม่ขึ้นมาทันทีเลยความงามอมตะบนรถคุณ
โอ้โห เพราะว่ามันเขาฟังพี่มาตลอดจน
ใช่
ได้คำแพงๆไปหมดเลย
แล้วก็หยุดตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คำแพงๆคือคำว่าอมตะ
อมตะ
คำว่าเจียระไน คำว่าอะไร
บูติ
คือ
คำว่า
น้องนะสวมวิญญาณเหมือนรถคุณคือเพชร
อัญมณีอะไรเงี้ยครับเมื่อกี้มีอัญมณีมาด้วยนะฮะ แต่มันไม่คล้องไม่คล้องคำ
คนนี้แบบว่า แล้วคุณเป็น brand ambassador ของธุรกิจคุณเลย ไม่คนเนี้ยเขาหน้าตาโอเคเลยนะหน้าตาหล่อด้วยนะตัดผมตัดเผมอะไรแต่งตัวดีอ่ะมาดูหน่อยนี่เดี๋ยวให้พี่ถือกล้องเอง
เท่เลยเท่เลย
ไมค์ไปอยู่ตรงโน้น อ่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวนะ ทุกคนวันนี้นะเรามาบรรยากาศของการเรียนการสอนนะครับวันนี้ขอชื่อว่าผูกขาดทั้งตลาดไม่ใช่ผูกขาดตลาดบนไม่เอาทั้งตลาดทั้งตลาดเหนื่อยเอาแค่ตลาดบนพอแค่ตลาดให้คนอื่น แข่งกันไปเราไม่ต้องแข่งกับใครทั้งสิ้นวันนี้ก็มีหนึ่งซูเปอร์สตาร์หลายคนนะครับนี่มีหลายคนนะเนี่ย นี่ก็ซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน คนนี้นะคนนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ธรรมดานะคนนี้ สอนเรื่องหุ้นเก่งมาก
ค่ะ
รวยมาก <laughs> ธุรกิจไปได้ดีมากนี่สามีเขาคุณซิ่งนี่ก็อะไรทำ boutique car
มิกกี้ครับผม
มิกกี้โอเคเดี๋ยวคุยกันต่อนี่ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ผม train นะ สนุกไหมทุกคน เฮ้ยถ้าดูทำเป็นตื่นเต้นหน่อยดิ acting หน่อยดิ acting หน่อย acting หน่อยว่า acting หน่อยไหมอะสนุกแบบเมื่อกี้แม่งเหมือนแบบว่าเด็กเด็กเด็กอะไรอะ เหมือนไปสัมภาษณ์เด็กในโรงเรียนแล้วเด็กแม่งก็กลัวอาจารย์แล้วเขาไม่กล้าพูดอะไรกลัวถามไม่เอาเอาแบบตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยวเอาแบบตื่นเต้นหน่อยว่าครั้งนี้มาสนุกไหมครับ
สนุกครับ
acting แบบ acting แบบสนุกเวอร์หน่อยสนุกเวอร์ acting หน่อยแกล้งหน่อยก็ได้เสแสร้งนิดนึงเสแสร้งนิดนึงเผื่อออกกล้องให้คนอื่นเขาเข้าใจหน่อยสนุกไหม โอเคค่อยชั่วหน่อย โอเคนั้นงั้นถ่ายเป็นกล้องหลังอีกทีนึงให้พี่โค้ช ไม่ต้องมาไม่อยู่คนพูดอยู่นี่ก็ไม่นั่น อ่ะ สรุปคำแพง ได้คำแพงไปละเมื่อกี้นี้เฮ้ยคนนี้มันเก่งว่ะ นะเขาคิดได้แบบว่าคือระหว่างที่พี่สอนแต่ละคนไปเขาก็สรุปบทเรียนให้เขาเอง ใช่ไหมคุณถ้าสังเกตการเรียนไหมวันนี้ครั้งนี้พี่เรียนแบบเวิร์กช็อปถ้าเรียนแบบทฤษฎีเดี๋ยวคุณไปเรียนออนไลน์ก็ได้ออนไลน์มันไม่ต้องมันแต่ครั้งนี้พี่โค้ชทีละคนเลย แล้ว กะจะไปเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนราคาก่อนเลยครับ
อ่า
ที่ร้านจะเปลี่ยนราคาอยู่แล้วแต่ว่าผมรอที่จะมาเรียนกับของอาจารย์ก่อนแล้วค่อยไปทำราคาซึ่งราคาผมคิดได้หมดแล้วเหลือแค่
ตอนนี้เพจชื่อละ
เบอร์
RPM ใช่ไหม
PM Auto Detailing
แต่ว่าพี่เปลี่ยนแล้วที่เราคุยกันคือว่ามันน่าจะเปลี่ยน
ใช่ไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่ผมจะเพิ่ม
ฮะ
เพราะผมวางหมดแล้วมีทั้งซื้อโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอีเมลทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันก็คือมิกกี้
โอเค
ติคาได้แหละครับ
โอเคโอเคนี่คนนี้ผมก็สอนเข้าไปว่าวิธีการสร้างแบรนด์อะไรเงี้ยไม่เปิดเผยถ้าอยากจะมาเรียนต้องมาเรียนเองนะจ๊ะอาทิตย์หน้ามี2วันนะจ๊ะยังมีเหลือ2วันสุดท้ายไม่สอนแล้ว คอร์สนี้คอร์สสุดท้ายคอร์สนี้ชื่อว่าผูกขาดตลาดบน Luxury Marketing นะครับ คอร์สนี้ไม่เหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการขายถูกๆและขายทั้งตลาดเหนื่อยๆไม่ต้องแล้วแข่งกับคนเยอะๆไม่ต้อง คอร์สนี้เหมาะกับคนที่จะเอาตลาดบนเท่านั้น ตลาดคนมีตังค์เท่านั้นตลาดพรีเมียมตลาด luxury และคุณต้องการผูกขาดเลย อ่ะเมื่อกี้ได้พี่สอนคำประโยคอันนึงใช่ไหมจำได้ไหมที่บอกว่า ถ้าคิดถึงจุดๆๆให้คิดถึงจุดๆๆเท่านั้นนี่คือสูตร โหสอนแพงมากเลยเว้ยอ่ะมิกกี้บอกสอนมาดิว่าบอกตอบมาหน่อยว่าถ้าคิดถึงอะไรให้คิดถึงมิกกี้เท่านั้น <laughs> ออกไลฟ์สดเลยเว้ย
ต้องจดเอาไว้ครับว่า ความงาม
ถ้าคิดถึงอ่ะพี่คิดให้
ความ ครับความงามอมตะวรสกุล มิกกี้บูติคา
เท่านั้นมิกกี้คือใครอย่าให้เขาสงสัย
มิกกี้คือผมครับ
มิกกี้คือคุณใช่จริงๆพูดคำว่ามิสเตอร์มิกกี้ก็ได้
ใช่ครับ ตอนแรกว่าจะใช้มิสเตอร์มิกกี้ครับเดี๋ยวจะไปซ้ำกับพี่สุธี ก็เลยก็ดีครับ
ไม่ซ้ำกันนะ
ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ซ้ำไม่เห็นซ้ำเลย
มิสเตอร์มิกกี้ก็ได้ครับ
มิสเตอร์มิกกี้เขาจะได้รู้เลยว่ากูนี่แหละมิกกี้มึงไม่ใช่มันมิกกี้เมาส์ที่ไหนเดี๋ยวคนนึกว่ามิกกี้เมาส์ใช่ไหมฉันนี่แหละมิกกี้แล้วก็แบบให้ชัดเจนเลยว่าตกลงไม่ต้องให้คนเดานะ
ก็เปลี่ยนเป็นมิสเตอร์มิกกี้บูติคา
แล้วมันนั้นคล้องจองนิดหน่อยด้วยมิสเตอร์มิกกี้บูติคาจำง่ายพูดได้คำเดียว
ครับ
จบเลยใช่ไหมดีกว่า RPM ต้องเยอะ
ก็
ตอนแรกคือ RPM
RPM นี่ซ้ำเยอะมากครับ
ซ้ำเยอะมากไม่เอาห้ามซ้ำกับคนอื่นกูต้องคนเดียว RPM อะไรตอนแรก
RPM Auto Detailing
จำได้ไหมจำไม่ได้ไม่มีใครจำได้ RPM Auto Detailing ไม่มีใครจำได้ เปลี่ยนเลย Mr. Mickey Boutique Car อะไรสำหรับคนที่รักรถเท่านั้นสำหรับคนที่อะไร ความงามอมตะก็
มันดูโบราณ
มันดูโบราณไปหน่อยมันเหมือนฟังเพชรอ่ะแต่เดี๋ยวหาคำใหม่ๆคำหรูๆทำเท่ๆมันต้องดูเท่เหมือนตัวเรา
ใช่ ก็พอจะวนมาอีกทีผมก็ สมองผมก็
ใช่ครับเดี๋ยวตอนบ่ายคุณจะคิดได้เดี๋ยวมันจะมีอะไรหลุดๆออกมาเต็มไปหมดเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลุดๆเต็มไปหมดคุณก็เก็บเก็บเก็บแล้วเขียนเขียนเขียนเดี๋ยวเขาได้เอง
ครับ
นะมาที่นี่คือ vibration อีกคนละแบบ ในคนทุกคนมาดูนี่ vibration มันคือแบบนี้ ถ้าคุณคิดเครียดนะคือเหตุผลที่คุณคิดธุรกิจคุณไม่ได้อะ เพราะคุณมันอยู่แต่ความเครียดอะคุณประชุมกับพนักงานวันๆคุณก็ประชุมแล้วอยากประชุมผมบอกได้เลยอยากประชุมยิ่งประชุมยิ่งเจ๊งจำไว้ยิ่งประชุมยิ่งเจ๊ง ใครอะ ชื่อ อีลอนมาไม่ใช่อีลอนมัสอีกคนหนึ่ง นัก มาร์คคิวบันมาร์คคิวบันแม่งบอกเลยมันไม่เคยประชุมเลยมันเป็นพันล้านด้วยพันล้านเหรียญนะเขาไม่เคยประชุมเขาเกลียดการประชุมเหมือนผมเนี่ย ส่วนใหญ่ประชุมนี่แม่งเสียเวลามากผมกล้าบอกเลยคุณนะถ้าคุณนะเป็นนักธุรกิจระดับ500ล้าน up นะมาเจอผมเลยอาทิตย์หน้ามีเหลือแค่ไม่กี่ที่นะ 300,000 บาท2วันนะครับลุงก็มาอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าจะเป็นรุ่นสุดท้ายละผูกขาดตลาดบน2วัน 300,000 บาทใครเรียนออนไลน์ก็ 60,000 บาทนะครับ ออนไลน์เขาชื่อว่าผูกขาดตลาดบน Luxury Marketing by บัณฑิต อึ้งรังษีไม่มีใครสอนในประเทศไทยนะครับมีผมคนเดียวโอเค ก็ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาใน inbox นะครับระวังพวกมิจฉาชีพ ตอนนี้Facebook เอากำจัดเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะใน Facebook เนี่ยอัปเดตเลยอัปเดต เกิดอะไรขึ้นแบบ Facebook เพิ่งทำใหม่ Facebook เอาไลค์ไปแล้วเอาไลค์ออกไปแล้ว ไม่มียอดไลค์แล้ว เหลือแต่ยอด follow เห็นหรือเปล่า เหลือแต่ยอด follow ยอดไลค์ออกไปแล้วมันวุ่นวายมันสับสนซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย เพจของผมมีคนตาม 1.3 ล้านคนห้ามโอนเงินให้เพจอื่นห้ามคุยกับเพจอื่นที่มันมีไม่มีคนตามเกินเพจเกิน 1.3 ล้านคนเพจของผมคนตาม 1.3 ล้านคน มันจะชอบมีเพจปลอมนี่เพจแต่ก่อนมันต้องพูด2ข้อรอบไงคนไลค์ 800,000 นะแล้วก็ยอดตาม 1.3 ล้านคนแม่งงง คราวนี้ถ้าเพจไหนคนมันจ้างชื่อว่าอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีมีนะ อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีแต่แม่งไม่มีคนตามเลยแต่ไปหลอกเอาเงินคน อันนั้นไม่โอเค ห้ามไปคุยกับมัน แบนมันเลย <laughs> แบนมันเลยแต่ดูดีๆก่อนนะเดี๋ยวมาแบนเพจเดี๋ยวมาบล็อกเพจผม 1.3 ล้านคนแล้วมันมีที่ตึกติ๊กสีฟ้าอันนั้นใช่โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละ แล้วก็ ใครสนใจคอร์สนี้ก็มาได้นะทุกคน สนุกไหมวันนี้
สนุก
acting หน่อยต้องเอามามุมนี้นะเอามามุมนี้หน่อยมุมนี้รู้สึกมามุมนี้ winner มุมนี้ winner มุมนั้นยังดูเหนื่อยอยู่โอเค ผมบอกได้เลยเวลาคุณมานะ เวลาคุณมาที่อาณาจักรของผมเนี่ยอาณาจักรบัณฑิตยูนิเวิร์สเนี่ยมันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งห้ามไปประชุมเครียดๆเวลาคุณเครียดๆคุณจะไม่ได้ไอเดียเจ๋งๆออกมา เวลาไอเดียเจ๋งๆคุณจะมาจากตอนที่คุณ relax ผ่อนคลาย เนี่ยผมก็สร้างอาณาจักรของผมขึ้นมาจากแบบนี้ผมอยู่กับธรรมชาติดูอยู่กับอะไรที่มัน relax แล้วก็ผมจูนกับพลังงานคลื่นที่สูงที่สุดอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยคลื่นที่สูงที่สุด คือคลื่นอัจฉริยะแล้วทุกคนมีอัจฉริยะอยู่ในตัวแต่คุณเอามันออกมาไม่ได้คุณมัวแต่นั่งประชุมเครียดๆกับลูกน้อง ที่แบบว่าก็มาเอาเรื่องเครียดๆมาแล้วก็ส่วนใหญ่คุยเรื่องไร้สาระใช่ป่ะเวลาใครเคยประชุมบ้าง เวลาใครประชุมก็ พอเข้ามาก็ค่อยๆเดินทยอยเข้ามาทีละคนแล้วก็เป็นไงบ้าง เนี่ยลูกทำอะไรดูอะไรกันมาคุยกันเสียเวลาเป็นเปล่าคุณสุธีเป็นเปล่า ใช่ไหมคุยกันเสียเวลาไม่ต้องอีเมลอย่างเดียว หรือว่าส่งไลน์ไปจบไม่ต้องประชุมกันไม่ต้องเจอหน้าบริษัทผมเจอกันหน้าก็ประชุมกันสองเนี่ยลูกน้องผมจะรู้เนี่ยลูกน้องคนเนี้ยมือขวาผมเนี่ยพิตะ
สวัสดีค่ะ
คือประชุมกันปีเราประชุมกันเท่าไหร่
5 นาที
5 นาทีบริษัทผมไม่ค่อย
วันครั้ง
สามฮะ
3 วันครั้ง5 นาที
3 วันมีที่ไหนไม่ผมพี่ไม่เคยประชุม3 วันครั้งมีที่ไหน
ได้เรียกหนู3 วันครั้ง
อ๋อปีหนึ่งปีใช่เรียก3 วันครั้งเรียกเขาขึ้นมาที่ออฟฟิศผมแล้วก็5 นาทีจบ ก็แล้วก็ประชุมใหญ่นะที่แบบนั่งบนโต๊ะทั้งบริษัทนะคือบริษัทผมก็มีแค่5 คนอ่ะ 5-6 คนอ่ะ ในออฟฟิศใน shop ก็มีแค่4 คน ปีหนึ่งประชุมกันกี่ครั้งเอง 3-4 ครั้งเองปีหนึ่ง ดีไหมแบบนี้ ใครเบื่อประชุมบ้างไหนบอกมาได้ใครเบื่อประชุมบ้างใครเคยประชุมแล้วเบื่อประชุมบ้างประชุมมันเป็นเรื่องจำไว้นะทุกคน อู้คนดูพันกว่าคน <laughs> สอนพวกคุณเลยสอนฟรี สอนฟรีอันนี้ให้เห็นนี่ก่อนให้เห็น สอนฟรี จำไว้ ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเดี๋ยวผมสรุปให้ก็ได้มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Death by Meeting ประชุมจนตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> แล้วหน้าปกแม่งเป็นรูปโครงกระดูกคนที่นั่งมีโต๊ะประชุมแล้วก็เป็นรูปโครงกระดูกคือประชุมนี้เป็นเรื่องอะไรที่ห่วยมากเสียเวลามาก ไลน์ครั้งเดียวส่ง message ในไลน์มึงพอแล้ว ส่งอีเมลแต่เดี๋ยวนี้คนไทยไม่ชอบใช้อีเมลใช่ไหมก็ใช้ไลน์พอแล้วเจ้านายสั่งงานมาพอไม่ต้องประชุมอะไรกันเยอะแยะโอเคไหมจบ <laughs> โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะใครสนใจลงคอร์สนี้มาได้นะครับ อาทิตย์หน้า3วันที่เท่าไหร่6กับ7นะอาทิตย์หน้าก็มีผู้ช่วย อาจารย์ก็คือลุงนะครับลุงก็เรียนคอร์สนี้เหมือนกันตั้งแต่6ปีที่แล้ว คอร์สชื่อว่า Luxury Marketing หรือผูกขาดตลาดบน ตอนนี้นางก็รวยมากก็เลยมาช่วยผมสอน ถ้าใครอยากจะขายของออนไลน์ จนร่ำรวย ไปเรียนคอร์สชื่อว่าขายของออนไลน์ผมมีคอร์สนี้ถ้าเกิดใครยังไม่อยากเรียนผูกขาดตลาดบนอยากจะขายของออนไลน์ก่อนอ่ะมาเรียนคอร์สชื่อว่า ขายของออนไลน์ตอนนี้ราคาอยู่จาก 25,000 ลดเหลือ 19,500 บาทนะครับเป็นราคาพิเศษสำหรับไลน์นี้เท่านั้นมีอีกเรื่องนี้ต้อง present ไว้เฮ้ย จำได้อันเนี้ย ต้องให้คนดูความมหัศจรรย์ถือก็ถือหน่อยลืมไป ไหนๆอยู่ในไลฟ์คนดูพันกว่าคนนี่ Mr. Future ต้องเอานี้มาโชว์หน่อยเดี๋ยวต้องไปเอาแว่นฟิวเจอร์มาก่อนแว่นฟิวเจอร์อยู่ในนั้นแว่นฟิวเจอร์ช่วยหยิบแว่นฟิวเจอร์หน่อย Mr. Future มาแล้วเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญอยู่นี้เลยวันนั้นเว้ย คือคนไหนพวกคุณก็โดนเข้ามาดูอยู่แล้ว ต้องโชว์อะไรให้ดูหน่อยวันนั้นเนี่ยผมโชว์อันนี้ไว้ออกกล้อง อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแผ่นโซล่าเขาเรียกแผ่นโซล่าใช่ไหม แล้วก็ แค่เป็นการให้ความรู้ด้วยว่า ถ้าคุณเนี่ย โอเคเอา ขอเป็น Mr. Future แป๊บนึง มาจากอนาคตครับ ถ้าเกิด พวกคุณนะอยากจะ มีเงินหมื่นล้านผมไปดูคลิปฝรั่งมาไง ว่าถ้าอยากมีเงินหมื่นล้าน billionaire จะต้องสนใจวงการไหน มันก็มี10วงการใช่ไหม10วงการผมก็ให้ความรู้ไปว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็พูดถึงอันนึงที่มันเป็นองค์การพลังงานแล้วก็พลังงานที่มันกำลังมาตอนนี้คือ นอกจากพลังงานไฟฟ้าที่จะมาแทนน้ำมันใช่ไหมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วแม่ง อะไรอ่ะ โจไบเดนก็เพิ่งเปลี่ยนนโยบายทางอเมริกาเลยว่าต้องเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมแปลว่าพลังงานไฟฟ้ามาแน่นอนและอีกพลังงานคือโซล่า พลังงานแสงอาทิตย์นี่จะโชว์ให้ดูว่ามันทำงานไงนี่ก็คือแผ่นโซล่าใช่ไหม เดี๋ยวเสียบ USB ใช่ไหมก็จะแบบขึ้นมาเลย ไฟขึ้นตอนนี้ไม่มีไฟนะ work ปะวะ <laughs> นี่ผมคิดดูสตีฟจ็อบเหมือนสตีฟจ็อบกำลัง demo iPhone อะ ดูแบบกำลัง demo iPhone เนี่ยนี่แบบว่านี่ล้ำนี่ล้ำล้ำ อันนี้ก็คือแผ่นโซล่าใช่ไหม เสียบ USB ไม่ได้เสียบสายขึ้นเลย เห็นปะ ว้าวไหม ว้าวเอ้ยกูเป็นสตีฟจ็อบเลย
ถูกแดดเลยนะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ถูกแดดนี่คืออยู่ในไฟนี้ถ้าถูกแดดยิ่งกว่านี้อีกแล้วเอาแผ่นนี้ไปแปะบ้านคุณเนี่ยคือประหยัดไฟไป50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เอาแผ่นนี้แปะนี่ผมจะแปะบ้านผมคนแรกเลยผู้วานเพิ่งซื้อที่มา อันดับต่อไปคือซื้อบ้านเอาบ้านยกมาทั้งอันเลยมาแปะวางไว้หน้าแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเมื่อวานซื้อที่มา7 ไร่ จะเอานี้ไปแปะบนบ้านของผมให้คุณดูเลยว่าประหยัดเงินแค่ไหน แปลว่าที่ของผมจะ7 ไร่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเลยใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวดีไหม ชอบไหมว่าไหม เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูอีกเดี๋ยวจะเอาอะไร USB หลักมันๆมาเสียบเอาพัดลมมาเสียบ เอาพัดลมมาเสียบว่าใส่ติดพัดลมด้วยนี่เจ๋งไหม นี่สัมภาษณ์คนนี้หน่อยนี่ยังมีคนดูอยู่ไหมเนี่ย
เป็นพันเลยค่ะ
เป็นพันแล้วเอา Mister Energy มาดูหน่อยเร็วมิสเตอร์ โอเคอันนี้เดี๋ยวคืนบ้านนี้เขา
สุธีมิสเตอร์โซล่า
อาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งมาเรียนเขาเพิ่งมาเจอผมอาทิตย์ที่แล้ว
สุธีมิสเตอร์โซล่า
มิสเตอร์โซล่าเท่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมใส่แว่นมิสเตอร์ฟิวเจอร์กัน อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องโซล่าปั๊บ ยังไม่ทันพูดยังไม่ทันอะไรโชว์แค่เนี้ยคนแม่งแบบขอเป็นตัวแทนเพียบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบเราตกใจกันใหญ่เลยเว้ย เฮ้ยมีคนขอตัวเป็นตัวแทนแปลว่าคนก็เริ่มเห็นค่าแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่เยอะมาก
แล้วมีกลับไปด้านดังป่ะ
ดัง
เดี๋ยวคือว่าออกกล้องผมแป๊บเดียว มีคนทักป่ะ
มี
จริงเหรอ ใคร
ลูกน้อง
จริงเหรอ
จริงแล้ว
ลูกน้องทักว่า
ก็คนคือจริงๆผมมาเนี่ยนะ ไม่ได้บอกใครเลย แล้วก็ คือคนที่ทักก็คือคนที่มาร่วมกัน
โอเค
แล้วผมก็ อันนั้นเขาตามอยู่แล้ว
โอเคเอาแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวคนจะหนีหมด <laughs> ชั้นสอง
ชั้นสองอาจารย์
สรุปถ้าใครสนใจนะเรื่องของโซล่าก็ติดต่อเข้ามาได้ผมเป็นช่องทางการขายให้ราคาพิเศษสำหรับเพจผมไหมลูกศิษย์ผมไหม
พิเศษพิเศษ
ไม่ใช่รายเงินพิเศษนะ ราคาโปรโมชั่น
ราคาโปรโมชั่น
<laughs> ห้าแพง
อาจารย์จัดเลย
โอเคถ้าเกิดใครติดใครอยากจะติดโซล่านะครับโดยผู้เชี่ยวชาญ
ข้อสำคัญคือนี่เป็นเทคโนโลยี แบบเดียวกับเทสลา
อ๋อใช่ลืมบอกไปใช่ใช่
เทคโนโลยีเดียวกันและติดออกมาเนี่ยสวยแบบเดียวกันเลย
อ๋อคือคำจุดเด่นคือหนึ่ง
สวย
เทคโนโลยีสวยติดออกมาต้องสวยด้วยคือ
สวยต้องสวย
ถ้าติดออกมาแล้วนะบ้านคุณน่าเกลียดเอาไหม ไม่เอาเปล่า แต่งหน้าสวยๆมาติดโซล่าแม่งหน้ากูบ้านกูน่าเกลียดเลยไม่เอาอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
นี่คือแตกต่างกับคือโซล่าในตลาดก็มี คนอื่นทำ
มีเยอะมีเป็นร้อย
มีเป็นร้อย
มีเป็นร้อยแต่ว่าสวยแบบนี้ไม่มี
แต่ของคุณแตกต่างยังไง อ๋อโอเคเขาเป็นผู้แทนจำหน่ายคนเดียว
ในประเทศไทยแล้วก็
ในประเทศไทย
Southeast Asia
และใน Southeast Asia อ๋อโอเคแล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวที่เทสลาใช้
ใช่ เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่เทสลาใช้
โอเคแล้วคุณเป็นคนเดียวที่ในประเทศไทยที่ทำแบบนี้ได้
ใช่
โอเค ถ้าใครสนใจก็ผม ติดต่อเข้ามาใน inbox ผม inbox ผมเป็นแค่ เป็นทางผ่านเอาไปพูดง่ายคือเป็นร้านหน้าร้านออนไลน์ให้เขาเพราะยังไม่มี infrastructure ในออนไลน์ใช่ไหมก็เป็นหน้าร้านออนไลน์ให้เขา ถ้าใครสนใจเขียนมาก็ ให้ราคาพิเศษนะให้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าผมเท่านั้น
ตาม standard เลย
ลูกศิษย์ผม โอเคนะก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณเป็นคนส่งให้เขาห้ามทำให้เขาผิดหวังนะ
โอ้100% 100%ผมทีมงานผมพร้อมมาก พร้อมมากพร้อมมากมาก
ปกติเดียวรับใช้แค่ government ราชการ
ปตท ปตทนี่เป็นลูกค้าหลักของผมปตทการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
โอเค
แล้วก็ ปิโตรเคมีทั้งหมด
แต่ปกติไม่ได้ทำ consumer คือเขาเป็น B2G คือ Bangkok business to government ก็คือขาย
B2B แล้วก็ B2G
B2B กับ B2G ก็คือขายให้ธุรกิจอื่นนะก็พูดง่ายๆคือต้องเจ้าใหญ่หน่อยพูดง่ายๆคือต้องเจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ทั้งหมดเลยครับ
ไม่เคยมาเล่นไม่เคยมาแบบว่ารับใช้ลูกค้าแบบ
ไม่เคย ไม่เคยลูกค้าผมมีแค่300ราย top ของประเทศทั้งหมด
โอเคโอเคเฮ้ยนี่ว่าไหมว่าไหม
ว้าว
โอเคใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจผมเดี๋ยวทีมงานผมตอบให้เราช่วยเขาเป็นหน้าร้านเหมือนนึกภาพแบบ คุณมีหนังสือแล้วคุณอยากจะมาขายที่ C1 นึกออกป่ะ นึกออกเป็นหน้าร้านให้นะครับก็ เขาว่าเราไม่มีหน้าร้านออนไลน์ของเขาเองใช่ไหมเขามีหนังสือแต่ไม่มีช่องทางการขายผมเป็นช่องทางให้เขาแล้วกันนะครับแต่ว่าให้ราคาพิเศษกับ คนที่ตามเพจของผมอันนี้เป็นหนทางอนาคตเดี๋ยวตอนบ่ายนะจะเอาผมให้คนไปซื้อมาละจะเอาพัดลมอะไรมาจิ้มจะเอาอะไรหลายๆอย่างมาจิ้มตรงเนี้ยกูอยากจะจิ้มดูด้วยว่ามันคือบางทีเนี่ย demo เนี่ยใช้ไฟมันไม่ค่อยเห็นไง
คราวหน้าเมื่อเช้าผมเพิ่งคุยกับเจ้าของโรงงานเลย แล้วก็คุยกันให้เขาส่ง asset มา ก็คาดว่าน่าจะถึงภายในสัปดาห์หน้า
เอาอะไรไอเฟซอะไรมา
ตัวจริงตัวจริงเลยแผ่นจริงๆเลย
โอเคโอเคโอเค
2 เมตรคูณ 1 เมตร
เดี๋ยวผม demo ให้เดี๋ยวทำจัดสวยๆแบบสตีฟจ็อบ ผม demo เนี่ยมีภาพผม
มีคนสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ
ใช่ไหมมีคนสนใจเป็นตัวแทนเพียบตอนนี้ยังไม่รับเฟสแรกยังไม่รับตัวแทนนะครับเฟสแรกคือยังไงก็ตามอ่ะพูดเลยคือยังไงก็ตามเนี่ยคนที่เป็นตัวแทนอะไรก็ตามเขาต้องใช้เองก่อน ใช่ป่ะเฟสแรกยังไงก็ลองไปใช้ดูก่อนยังไงก็ประหยัด คุณบอกว่าประหยัดเท่าไหร่นะ 50% กว่า
ถ้าใช้โหลดกลางวัน ถ้าใช้โหลดกลางวัน 60-70% เป็นอย่างน้อย
ยิ่งประเทศไทยแม่งแบบแสงแดดเยอะมาก
ถ้าใช้โหลดกลางวันนะคือโหลด
โหลดกลางวันคือเก็บไว้ได้ไหมเก็บพลังงานไว้ได้ไหม
กลางวันใช้ไม่ได้เก็บไม่ได้โหลดกลางวันก็คือผลิตเท่าไหร่ใช้เท่านั้น
อ๋อ
ผลิตเท่าไหร่ใช้หมดเลย
เอากลางคืนไม่ได้ต้องใช้ไฟต้องอันนี้คือตอนกลางคืน
ณตอนนี้
อ๋อ ไม่เก็บไว้ไม่ได้
แล้วก็ ตอนนี้เก็บไม่ได้คือเก็บได้ต้องใช้แบตเตอรี่
อ๋อโอเค
ต้องมีระบบแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นโหลดกลางวันเนี่ยผลิตเท่าไหร่ใช้หมด
โอเค
ใช้หมดคำว่าใช้หมดจริงๆแล้ว
อ่า
มันคือใช้100%เลยนะผลิต100%ใช้100%ถ้าโหลดกลางวันเราเยอะ
โอเคพูดง่ายคือเปิดแอร์ทั้งวันอะไม่ต้อง <laughs> เปิดแอร์ทั้งวันไม่สนใจ
อ่าใช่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 
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โอเคดีแต่ในที่สุดยังไงก็ตาม ที่คุณวิจัยมาแล้วก็คือประหยัดเงินให้ลูกค้า อันนี้ใช้ได้25ปีใช่ไหม
25 ปี
25ปีแล้วก็ประหยัดเงินให้ได้ถ้าใช้ไฟอ่ะ สมมติเสียตังค่าไฟถ้า25ปีนี้เสียตังค่าไฟ1ล้านแต่ถ้าใช้อันนี้ ลงทุนแค่สมมุติว่าเสียลงทุนแค่400,000ถ้าเกิดเป็น1ล้านบาทค่าไฟ อันนี้จ่ายแค่ 400,000ก็ได้มูลค่า1ล้าน
ครับ ครับครับ
ถูกต้องป่ะก็คือประหยัดให้เขา
ถูกต้องครับ
60% ประมาณนั้น
ครับครับ
โอเคคิดแค่นี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปติดให้ที่บ้านนะ ใช้เวลาเนี่ยติดนานเท่าไหร่
ไม่เกิน1 สัปดาห์
มีคำถามอะไรถามเข้ามาเลยจะได้ตอบตอนนี้เลยไหนๆคุณพวกคุณก็อยู่
ถามว่าแผ่นเท่าไหร่คะ
แผ่นเท่าไหร่
อ๋อมันขายเป็นระบบฮะไม่ได้
นึกภาพอันนี้เป็น power bank อ่ะที่หลัง อะไรฮะที่หลังโทรศัพท์ของคุณนะโทรศัพท์ของคุณมีป่าวะมีเป็น power bank ผมว่าได้ทำนะ เป็นโซล่ามี
มี
power bank แบบว่าโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์แม่งแบบหมดเว้ยไม่มี electric เอาเนี่ยเสียบ
power bank ที่เป็น
โซล่า
โซล่าใช่ไหมมี
เฮ้ยมีด้วย
มีจริง
เฮ้ยเอามาขายหน่อยดิ <laughs> ผมว่าคนซื้อเพียบ
มีจริง มีจริง
เอามาดิ เดี๋ยวมาขายเพจเนี้ยผมว่าคนแม่งมันล้ำอ่ะมันล้ำอ่ะนึกออกปะไม่ต้องมานั่งเสียบอะไรเสียเวลา
มีจริงมีจริงจริงมีจริง
โอเคอ่ะเรามาเจอกันข้างหน้านะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคเอาแค่นี้ก่อนแหละบ๊ายบาย ดื้อๆเลยมีคำถามอะไรป่ะ
ก็มีอยากขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจสนใจสนใจเป็นตัวแทนติดต่อช่องทางไหนสนใจมาก
โอเค
สนใจค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อช่องทางนี้แหละ
ติดต่อตรงมาจาก
เขียน CF เข้ามา inbox เข้ามานะครับเขียนว่า CF เดี๋ยวทีมงานผมติดต่อเข้าไปเอง CF แล้วก็เว้นวรรคโซล่านะ CF Solar แล้วก็เดี๋ยวมันก็เด้งเข้าไปใน inbox ของผมทีมงานของผมก็ไปตอบนะครับว่าเป็นไงบ้างแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยมันควรจะแบบเคยลองใช้เองมันถึงถ้าอยากจะเป็นตัวแทนเคยต้องลองใช้นี่ผมเองยังจะลองใช้เองเลยเพราะว่าถ้าผมจะพูดอะไรเกี่ยวกับสินค้านี้ผมต้องมั่นใจในมัน
ใช่ใช่เช่นกันเช่นกันผมเนี่ยคือถ้าสินค้าไม่ดีผมก็ไม่กล้ามาขาย
นะ ใช่
เพราะฉะนั้นลูกค้าของผมเนี่ย300 รายเนี่ยถ้าผมเอามาขาย ซื้อ100%
โอเค โหเขาได้โอกาสเยอะมากเลยเนี่ยคนดูนี่เขาได้โอกาสเยอะมากนี่โฆษณาเจ๋งๆให้เขาเลยรู้เนี่ยคนที่ดูเขายังบอกว่าโคตรถูกเลยอาจารย์ถูกมาก
เหมือนกัน
การ CF นั้นเยอะเลยค่ะ
CF เยอะเลยเขียนว่า CF CF เว้นวรรคโซล่านะครับ SOLAR เดี๋ยวทีมงานผมจัดการเองทีมงานผมไปตอบให้เห็นไหมช่องทางผมเจ๋งไหมนี่เขาก็แบบว่าอะไรอ่ะ เขาเนี่ยเข้าใจเอาประโยชน์นะผมเพิ่งเปิดบริษัทนะบริษัทที่แบบว่าอะไรอะ รับใช้คน จากออฟไลน์เป็นออนไลน์ชื่อบริษัท Gen B Media นะครับ
ผมเป็นลูกค้ารายแรก
ลูกค้ารายแรก แล้วเขาเอาแพ็กเกจแพงที่สุด
รีบเลยรีบ
แพ็กเกจราคาสูงที่สุดแล้วเขาบอกอาจารย์ ครั้งที่แล้วอะไรนะเพราะว่าผมก็ถามเขาตรงๆบอกทำไมถึงรีบลงเลยรีบจดจับแพ็กเกจนี้ที่ แพ็กเกจ top สุดของผม เขาบอกเพราะทำไมถึงเลือกผม ผมก็นั่งในใจเขาคงจะบอกว่าอาจารย์บัณฑิตมีวิสัยทัศน์อาจารย์บัณฑิต genius อาจารย์บัณฑิต marketing เขาบอกว่าอ๋อเพราะว่ามันไม่แพง กูเพิ่งสอนคอร์สมากูเพิ่งสอนคอร์ส premium marketing บอกว่าฉันของฉันไม่แพงของฉันถูกกูเปลี่ยนราคาเลยครั้งหน้า โอเคอันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะช่วงโปรโมชั่น คุ้มมากคุ้มไหมนี่เขาคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มไหมคุณว่าคุ้มไหม
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้ม เขาจ่ายมาพูดตรงๆเขาจ่ายแพ็กเกจ A ตอนนี้1.2 ล้านแพ็กเกจ A 1.2 ล้านแพ็กเกจ top โคตรคุ้มคุ้มป่ะ
โคตรคุ้ม
ออกกล้องครั้งเดียวรู้เรื่องเลย
ออกกล้องครั้งเดียวรู้เรื่องคือคุณไปนั่งคำเองใครจะไปรู้ว่าโซล่านี้แม่งน่าสนใจสำหรับประเทศ คุณไปนั่งคำเองกี่ปีอ่ะ นี่แบบผมปิดอะไรให้เขาเลยพอคนสนใจปุ๊บจัดราคาทำราคากันคืนนั้นเลย
ใช่
คืนนั้นทำราคาคือแล้วคุณไปทำเอง ไม่ปีนั้นจะทำได้ทำป่ะเนี้ย
ใช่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 
โอเค
CF แบบรัวๆมาก20คนได้
CF แบบรัวๆโอ้โห powerful จริงๆไว้เพจนี้ อันนี้คือหนทางอนาคตผมคือ
สุดยอด
Mr. Future ตัวจริง
ขอดูหน้าชัดๆเนี่ย
<laughs> นี่คือ <laughs> โอเคอ่ะไปละเราไปกินข้าวกันก่อนดีไหมโอเคไหมหิวเปล่า หิวเปล่า <laughs> มาที่นี่ห้ามกินมาที่นี่ห้ามกินยิ่งหิวยิ่งเรียนรู้เรื่อง <laughs> มาที่นี่คือแบบคอร์สแพงแล้วนะคอร์สไม่ใช่แพงคอร์สราคาสูงแล้วนะ แต่ว่าให้กินน้อยมาก ไม่เลี้ยงอะไรเลย <laughs> คุณเล่นคุณเล่น <laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย